ยังอยู่ที่ตลาดสดแขวงหลวงน้ำทานะครับ กินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็มาดูขนมหวานครับผมนะหวานเย็นมีให้ใส่ให้เลือกมากมายนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ดูน่ากินทั้งสิ้นสีสันสดใสร้านนี้ขายข้าวแลงฟืนด้วยครับข้าวแลงฟืนเป็นอาหารทางเหนือของคนลาวนะครับ ที่หารับประทานได้ง่ายๆนะฮะถ้ามาที่แขวงหลวงน้ำทานะฮะโอ้โหทุกร้านผมว่ามีหมดนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะหน้าตาของข้าวแลงฟืนนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ก่อนทานก็ต้องมีการปรุงให้เรียบร้อยก่อนนะฮะแล้วก็คนให้ดีเข้ากันนะครับ ตักคำแรกอืมความนุ่มของแป้งแล้วก็ความจี๊ดจ๊าดของน้ำนะฮะความเปรี้ยวตบท้ายด้วยขนมหวานหวานหวานเย็นๆนะเติมกะทิเข้าไปอีกนิดนึงนะครับความความมันนี่ก็โอ้โหได้ทั้งของเผ็ดของหวานจบข่าวเลยครับที่นี่